สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม Free Fire นะครับมีโค้ด
Chegou a hora,
อัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด
solta o som.
skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้วก็โค้ดกระเป๋าครับแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดท่าทางกัน ด้วยนะครับ
Chegou a hora,
ทั้งหมด 3 โค้ดนะครับผมถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับแต่นะครับก่อนเราจะไปแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดนึงในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร
solta o som.
1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นส่วนของแพ็กเกจตัวละครนั่นเองนะครับ
Tá sentindo a energia?
ก็เป็นส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโรตัวเรื่อยนะครับจำนวน 10 แพ็กเกจนะครับผมก็ราคา 1,999 เพชรครับต่อ 1 แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่จะทำการสุ่มให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดทุกกระบอกเลยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญครับให้น้องๆที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่จะทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับไม่ว่าเป็นบัตรเป็นชื่อครับหรือว่าท่าทางนะครับหรือว่าเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะทุกอย่างเลยนะครับบอกพี่มานะครับโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกาในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับกติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของเตรียมไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมทำตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูโค้ดกันนะครับว่าในส่วนของทีมโค้ดวันนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกครับผม skin ปืนครับก็จะเป็นส่วนของ skin ปืนสกานั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของสกาชมพูนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับกระบอกนี้เนาะนะครับสำหรับสกาชมพูนี่เลยนะครับโบ damage 1อัตราการยิง2ลบระยะ1นั่นเองนะฮะสำหรับอันนี้เนาะนะครับนี่เลยนะฮะก็เป็นในส่วนของสกาคิวปิดเลิฟนะฮะโอเคนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็นสกาเช่นเดิมเลยนะครับก็เป็นในส่วนของสกากระบอกนี้เนาะเป็นสกาส้มนั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของสกาของโจเซฟนั่นเองนะฮะนี่เลยนะก็บวกอัตราการยิง2เช่นกันนะครับแล้วก็จะมีส่วนของการลบ magazine 1เนาะนะสำหรับอันนี้นะฮะโอเคนะครับแล้วก็จะมีส่วนของท่าทางครับผมก็เป็นในส่วนของท่าทาง Baby Shark อันนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับผมเป็นท่าทาง Baby Shark จุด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  Baby Shark จุดจุด โอเคนะครับมาเป็นเพลงเลยนะฮะสำหรับนี้อันนี้ก็เป็นทางที่มีแจกไปแล้วนะครับแต่ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็สามารถเอาโค้ดไปเติมได้เนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็กระเป๋าครับผมพี่เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่มีแน่นอนนะฮะสำหรับกระเป๋าใบนี้ฮะก็เป็นในส่วนของกระเป๋าอันนี้เลยนะครับเป็นกระเป๋าเพ่หลามนั่นเองนะฮะนี่เลยนะครับผมนะก็เป็นในส่วนของกระเป๋าที่ต้องเติมโค้ดเอาเท่านั้นนะครับพี่มีคนมาแจกเนาะสำหรับโค้ดกระเป๋าวันนี้นะฮะโอเคนะครับถ้าจะได้โค้ดกันก็รอดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่บอกนะฮะว่าที่สองโค้ดอยู่ไหนก็ดูไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็เป็นส่วนของชุดใหม่นี่เลยนะฮะก็เป็นส่วนของแพนออฟเพลกนั่นเองนะฮะ เป็น ชุดของลูกศิษย์นั่นเองนะครับใน ดูเท่จัดอันนี้พี่ก็ได้มาแล้วนะฮะสำหรับกิจกรรมอันนี้เนาะนะพี่ก็สุ่มไปให้ดูแล้วก็สามารถย้อนกลับมาดูได้เนาะนะครับซึ่งนะครับจะมีสองไอวอลด้วยเนาะเป็นไอวอลที่มาเซตเดียวเลยครับนี่โอ้โหเท่มากนะสำหรับไอวอลนี้เนาะนะครับแต่มันจะดูใหญ่ๆไปอันนี้นะฮะอันนี้พี่ก็มีหมดแล้วแหละนะครับแล้วก็จะมีสองเป็นมนรัก free fire นี่เลยนะฮะ ชุดแหยมชุดแหยมนะฮะทุกคน นะครับเป็นชุดแหยมนั่นเองนะฮะนะครับใครยังไม่มีก็เดี๋ยวนะครับท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวพี่มีแจกเนาะ1ชุดนะครับสำหรับวันนี้ก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีส่วนของกิจกรรม top up ครับเติมเงินนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะก็เติมเงินนะครับตามจำนวนที่กำหนดนะครับก็สามารถรับของรางวัลตามนี้ได้เลยนะครับมีอันนี้ด้วยฮะเป็นจิ้งจอกลวงตาเนาะ อันนี้เลยครับเป็นจิ้งจอกอันนี้พี่ดูแล้วมันคือ มันไม่ได้สวยเว้ย อันนี้จริงๆนะพี่ไม่ได้แบบอะไรนะแต่นี่คือมันไม่สวยจริงนะสำหรับพี่นะไม่ใช่แค่พี่คนเดียวหรอกที่บอกนะครับหลายๆคนก็บอกว่ามันไม่สวยเว้ยสำหรับอันนี้นะครับผมทุกคนครับแต่ถ้าใครอยากได้ก็สายสะสมก็ไปเอาเนาะนะครับแต่พี่ไม่ได้ใช้จิ้งจอกพี่เลยไม่เอาดีกว่านะฮะแล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นนะฮะก็มีเหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะฮะก็นี่ของกิจกรรมวันที่โลกอันนี้สะสมตานั่นเองนะครับนะครับ นะฮะสำหรับกิจกรรมอันนี้พี่ก็ ทำครบไปหมดแล้วเนาะสำหรับอันนี้แล้วก็อันนี้ไปขอแบ่งเพื่อนได้นะครับนี่เลยนะฮะก็ตอนนี้ก็สามารถรับในส่วนของเป็นมีดเนาะอันนี้พี่รับไปแล้วแหละนะครับถ้าใครยังของไม่ครบนี่สามารถเอาโค้ดนะครับที่ได้จากเพื่อนมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เลยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมหนึ่งนะฮะก็เป็นในส่วนของ กิจกรรม วันสิ้นโลกนี้เหมือนกันนะฮะก็เป็นในส่วนของกิจกรรมอันนี้เลยนะครับที่ว่านะครับเป็น drop ชิ้นส่วนอันนี้ทุกคนครับนี่เลย drop ชิ้นส่วนตรงนี้เนาะทุกคนครับนี่นะฮะเป็นชิ้นส่วนตาราสหารตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับนะฮะก็สำหรับใครนะครับที่อยู่ top 100ตรงนี้นะครับก็สามารถรับในส่วนของ skin ปืน เป็นลูกซองเนาะลูกซองนะครับเป็นแบบถาวรครบ4กระบอกเลยนะครับทุกคนครับ นะฮะก็อย่าลืมไปเก็บตากันด้วยนะครับก็มันจะเพิ่มอัตราการ drop นั่นเองนะครับคูณ2เนาะ สูงสุด5อันนั่นเองนะครับต่อ1เกมนะฮะนะครับก็สุดยอดไปเลยนะครับแล้วก็นี่โอ้โหแต่ละคนนี่ไป 1,500 หลักพันทั้งนั้นทุกคนเห็นไหมนะครับแล้วก็ top 100นะครับก็จะได้รับ skin ลูกซองนะฮะนะครับแบบถาวรไปเลยเนาะ4กระบอกครบเลยนะครับทุกคนครับ โอเคนะครับก็ อ๋อพี่อยู่150นี่ว่าโอ้โหตกใจนะว่ามาติด top 100ตั้งแต่ตอนไหนแล้วโหนี่900โอ้โหคือแบบเก็บมันเยอะมากคือวันหนึ่งนี่เล่นแบบไม่พักไม่ผ่อนกันเลยใช่ไหมนะครับโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับมาอันนี้กันด้วยเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีสองกิจกรรมหุ่นเชิดนั่นเองนะครับนี่นะเป็นบู ริบบอลนั่นเองนะครับทุกคนนะครับน่าจะอ่านถูกแล้วนะครับก็เป็นสองกิจกรรมหุ่นเชิดนี้ก็ อันนี้ชุดพวกนี้คือพี่มีหมดแล้วเว้ยอันนี้พี่ก็สุ่มให้ดูแล้วแหละนะครับพี่มีหมดแล้วนะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วกันนะคือแบบสุ่มปุ๊บของมันจะหายไปอ่ะนะครับคือตรงนี้คือมันจะลดไปทีละหนึ่งทีละหนึ่งทุกคนครับนะฮะอันนี้ตรงนี้มันจะลดไปทีละหนึ่งเอาได้อะไรเนี่ย อ๋อได้ยิงจอกมีแล้วมีแล้วโอ้โหมีแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับ300 299นะครับเฮ้ยคือถามว่ามันถูกไหมมันก็ถูกนะพี่ว่านะมันก็ราคาถูกอยู่นะเนี่ยนะครับเห็นไหมฮึบปึ้งนะฮะได้ skin กล่องปืนดีแท็กมาโอ้โหกดเปิดไปดิ ได้ฟาร์มาส3วันเป็นบูฟินิกนะฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มานี้แหละนะครับก็แต่มันถามแพงมันก็แพงนะตกประมาณ 3,000 เพชรถึงจะได้ครบเนาะนะครับทุกคนครับโอเคนะครับแล้วก็จะมีของกิจกรรมอันนี้เนาะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะฮะนะครับก็เดี๋ยว310 เพชรครับเหมือนเดิมนะฮะ ปึ้งคอยอ๋อเฮ้ยได้มา10อันก็โอเคอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับพอเอ้ยกล่องทอง ได้อะไรอ่ะ กล่องทองได้อะไรเหรอ เฮ้ย ได้ชุดทุกคนเอ้ยเราได้ชุดเว้ยเอ้ยทุกคนครับเราได้ชุดอ่ะอ๋อมันจะ reset ตรงนี้แล้วทุกคนครับนี่เอ้ยกล่องทองอีกแล้ว เดี๋ยว อ๋อโอเคนะครับพอครั้งนี้ครั้งเดียวพอนะครับไม่เอาแล้วนะครับพอแค่นี้ก็เดี๋ยวเรามาแลกในส่วนของอันนี้เนาะเป็นโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นวันที่โลกที่มี65อันโหได้กี่สิบใบได้อีก30ใบทุกคนโอ้โหคือแบบ คือเหมือนเราสุ่มเล่นๆอ่ะอันนี้จริงๆพี่พูดเล่นนะไม่ตุ้ยพูดเล่นอ่ะพี่พูดจริงเนี่ยฮะนะทุกคนพี่พูดจริงเหมือนเราสุ่มอันเนี้ยแล้วแบบสุ่มเล่นๆแล้วแบบเอาของในเนี้ยกะลุ้นของแค่ในนี้แต่เราสามารถเอาในส่วนของโทเค็นพวกนี้ไปแลกในส่วนของบัตรอันนี้ได้นะครับเป็นบัตร คูปองไดมอนด์ย่อนั่นเองนะครับนะนะครับเอาใครแบบเพชรเหลือๆเหมือนพวกพี่นะก็สามารถมาสุ่มมันได้นะทุกคนครับพี่แนะนำนะเพราะมันคุ้มจริงๆนะทุกคนครับ นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ จะมีสองกิจกรรมอะไรอีกอ่ะ เนี่ยเป็นกิจกรรมของดีแท็กอันนี้มั้งนะครับเป็นตัวละครใหม่บูฟรานะทุกคนครับเป็นตัวอ่านถูกเปล่าเนี่ยดูดินี่ครับตัวละครมันจะอยู่ด้านล่างนะทุกคนสำหรับตัวนี้นี่เอ้ยมีครูแล้วก็ วูฟรานะครับนะทุกคนครับนี่นะฮะโอ้โห คือเฟี้ยวแต่ชุดมันยังไม่มีมาขายทุกคนเห็นไหมชุดมันยังไม่มีมาขายนะครับเฮ้ยแต่เฟี้ยวคือมันหล่อมากนะหน้าคล้ายๆแม็กซิมเลยทุกคนอันนี้เป็นเกมเมอร์ไว้ทุกคนครับนี่นะ สตรีมเมอร์และนักแข่งอีสปอร์ตชื่อดังนี่ มันอันนี้ผมบอกก่อนนะมันเป็นคนจริงๆนะคนในชีวิตจริงนะผมบอกตรง อันนี้จริงๆนะครับเหมือนดีเจอาโรกเลยทุกคนครับอันนี้จริงๆนะมันเป็นคนในชีวิตจริงนะครับเหมือนดีเจอาโรกเลยนะครับอันนี้ก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะสำหรับกล่องเนาะก็สามารถไปเติมของที่แท็กได้นะครับทุกคนครับนะครับก็ไปสมัครโปรนั่นเองนี่ครับทุกคนโอเคนะครับแล้วก็อย่างอื่นอ่ะมันก็ไม่มีอะไรมากเลยป่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราซื้ออันนี้อีก 3,000 ไป 3,000 ไม่ซื้อแล้วนะครับเปลืองเพชรนะพี่รู้สึกเปลืองเพชรยังไงไม่รู้เดี๋ยวก่อนเราจะ ลงคลิปกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอมาดูในส่วนของเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้อ๋อชุดนี้มีแล้วนะครับ พี่จะมาเปิดกล่องอันเนี้ยในนี่กล่องนี่เลย13กล่องโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้กล่องอะไรมาบ้างกดเปิดไป เฮ้ยได้ลูกแก้วทุกคนได้ลูกแก้วอีกแล้วโอ้โห ชุดอันนี้มา16โห ชุดนี้พี่มี21ชุดแล้วทุกคนแล้วก็ได้ลูกแก้วมาด้วยทุกคนครับ12ลูกนะฮะตอนนี้โอ้โหโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับเอาไปเติมกันด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆอ่ะเอาความรักไปปิ้วปิ้วไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ